Be strong.
สวัสดีคุณครูทุกท่านค่ะ ก็ยังคงพบกับครูคำภูและครูสริยานะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของเมนูนะคะของการแทรก ซึ่งจะเป็นวัตถุนะคะที่สามารถที่จะนำมาโชว์นะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้กัน มาดูอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือในส่วนของการออกแบบค่ะ เนื่องด้วยจากว่า Google site นะคะ ได้มีรูปแบบหรือ pattern ที่วางเป็น Layout มาให้ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน หก แบบ คุณครูก็สามารถที่จะเลือกแบบตรงนั้นได้นะคะ หากเลือกแบบได้แล้วนะคะ ก็ให้คลิกนะคะค้างไว้ หลังจากนั้นค่ะ ก็ลากมาวางในส่วนของพื้นที่การทำงานนะคะ หรือส่วนของเนื้อหานั่นเอง เมื่อคลิกเลือกได้แล้วค่ะ ก็จะขึ้น Layout นะคะ ซึ่งจะมีตามลักษณะของบล็อก ตามในส่วนของการที่เลือกสามารถเลือกมาได้หลายแบบเลยนะคะ ก็อยู่ที่รูปแบบของคุณครูเองนะคะ ว่าอยากจะออกแบบไซต์ของเรานะคะ เป็นหน้าตาแบบใดนะคะ คราวนี้นะคะ ในแต่ละส่วนนะคะ ตรงนี้จะเรียกว่าเป็นส่วนนะคะ เมื่อเลือกที่ส่วนแล้วนะคะ มันก็จะมีสามตัวเหมือนเดิมนะคะ ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนหรือแก้ไขได้ ซึ่งเราอธิบายในคลิปที่แล้วไว้นะคะ จึงขอข้ามตรงนี้นะคะ มาดูในส่วนของบล็อกของมันนะคะ ในส่วนของบล็อกจะประกอบไปด้วยเครื่องหมายบวก แล้วก็ตามด้วยข้อความนะคะ ที่บอกว่าคลิกเพื่อแก้ไขข้อความ อะไรที่เป็นคลิกเพื่อแก้ไขข้อความนั้นก็สามารถใส่ข้อความลงไปได้ อย่างเช่นค่ะ จะใส่ข้อความว่าเทคโนโลยีลงไปนะคะ ส่วนในเครื่องหมายบวกนี้ค่ะ เราลองมาดูกันนะคะ ในเครื่องหมายบวกค่ะ ก็จะเป็นการอัพนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของรูปภาพหรือจากไดรฟ์หรือ YouTube หรือปฏิทินหรือแผนที่ต่างๆได้ ลองเลือกสักอันดูก่อนนะคะ อย่างเช่นค่ะ เลือกเป็นแบบอัปโหลด หาไฟล์หรือโฟลเดอร์นะคะ ที่เราได้จัดเตรียมเนื้อหาไว้ ตัวอย่างนะคะ ได้รูปภาพมาแล้วค่ะ ก็จะเห็นเป็นลักษณะของรูปภาพ ในรูปภาพนี้นะคะ ถ้าคุณครูคลิกที่กรอบของรูปภาพค่ะ ก็จะขึ้นในส่วนของการแก้ไขต่างๆไว้ มาดูส่วนแรกกันก่อนนะคะ ส่วนแรกคือการครอบตัดค่ะ เมื่อคลิกที่การครอบตัดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าหากคุณครูค่ะทำการขยายรูปภาพออกไป จะทำให้เห็นว่ามันจะมีส่วนแถบสีเทาอยู่ ในส่วนแถบสีเทานั้นนะคะ หมายถึงว่าถ้ารูปภาพที่อยู่นอกกรอบที่เป็นลักษณะของสีแบบนี้นะคะ ก็จะไม่นำมาโชว์ในเว็บไซต์ของเรานะคะ เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดเครื่องหมายถูกค่ะ ภาพก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เมนูที่สองนะคะ ก็คือยกเลิกการครอบตัดค่ะ ก็คือคลิกหนึ่งครั้งค่ะ มันก็จะกลับมาเป็นรูปภาพเดิมเหมือนต้นฉบับของเรา เมนูที่สามค่ะ ก็คือการแทรกลิงก์นะคะ ในการแทรกลิงก์ตรงนี้รูปภาพของเรานะคะ สามารถที่จะแทรกลิงก์ไปยังเว็บไซต์อื่นๆได้ หรือจะแทรกลิงก์ไปยังหน้าอื่นๆได้ เดี๋ยวจะมาพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการแทรก ต่อไปนะคะ ก็คือเป็นการลบไฟล์นะคะ ก็คือเป็นการลบรูปภาพของเรานะคะ ที่เรานำขึ้นมาส่วนจุดสามจุดนะคะ ก็คือเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมได้นะคะ ก็สามารถคลิกนะคะ มันก็จะมีการให้เลือกนะคะ ว่าแทนที่รูปภาพ หรือว่าจะเพิ่มข้อความอธิบายรูปภาพก็ได้นะคะ ลักษณะของบล็อกนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ สามารถที่จะลบบล็อกบางบล็อกออกไปได้นะคะ โดยการที่คลิกนะคะ แล้วจะมีรูปถังขยะโผล่ขึ้นมาให้ค่ะ ก็จะปรับเปลี่ยนย้ายตำแหน่งได้แล้วบังเอิญค่ะ สมมุตินะคะ คุณครูนะคะ ได้ทำการลบบล็อกออกไปนะคะ แล้วอยากจะได้บล็อกแบบเดิมค่ะ เข้ามาวางในส่วนตรงนี้นะคะ วิธีการนะคะ บางท่านก็อาจจะสามารถกดย้อนกลับก็ได้นะคะ แต่เมื่อเราทำอะไรไปเยอะแล้วนะคะ บางทีการย้อนกลับก็จะทำให้งานส่วนอื่นย้อนกลับไปด้วยนะคะ ดังนั้นมีวิธีการค่ะ ก็คือว่าสามารถกด Copy ได้นะคะ หากเราต้องการนำบล็อกแบบนี้นะคะ มาเพิ่มเติมในส่วนด้านขวามือค่ะ เราก็ต้องทำการคลิกที่บล็อกทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะต้องไปกดที่คีย์บอร์ดค่ะ คือการกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ แล้วตามด้วยตัว C ค่ะ ก็คือเป็นคำว่า Ctrl C นะคะ หรือการ Copy นั่นเอง หลังจากนั้นค่ะ นำเมาส์ค่ะ ไปคลิกที่พื้นที่ว่างที่ต้องการจะวางนะคะ แล้วกด Ctrl ค่ะ ตามด้วยตัว V ค่ะ ก็เป็นการวางรูปภาพนั่นเองนะคะ ทั้งบล็อกเลย เราก็สามารถขยับนะคะ เคลื่อนย้ายบล็อกของเราค่ะ ไปวางในตำแหน่งใหม่ได้นะคะ ต่อมานะคะ ก็คือเป็นส่วนของเมนูด้านล่างแล้วค่ะ อันแรกนะคะ ก็คือเป็นข้อความแบบยุบได้ ข้อความแบบยุบได้ในที่นี้ก็คือเป็นลักษณะของการที่เรามีเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะยาวนะคะ แล้วเราไม่อยากจะให้โชว์ในหน้าเว็บไซต์ให้ยาวมากนัก ไม่อยากจะให้เปลืองพื้นที่นะคะ เราก็สามารถทำการซ่อนข้อความได้ โดยด้านบนค่ะ จะต้องเป็นหัวข้อที่เราจะต้องการให้นักเรียนนะคะ ได้รับทราบว่าหัวข้อนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ ลองสร้างเป็นคำว่าตัวชี้วัด หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวจะเอาข้อความนะคะ ที่เป็นตัวชี้วัดมาใส่ เมื่อเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะ Copy นะคะ โดยการทำแถบดำคลุมข้อความที่เราต้องการ แล้วก็กด คอนโทรล ซี หลังจากนั้นนะคะ ก็มาคลิกนะคะ แล้วก็กด คอนโทรล วี วางได้เลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนิดนึงนะคะ ทำอะไรไปนะคะ ก็สามารถที่จะพรีวิวตัวอย่างได้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นในรูปแบบของโทรศัพท์นะคะ เราก็เลื่อนลงมานะคะ ก็จะเจอรูปภาพของเราสองรูปภาพที่เราอัปโหลดขึ้นไป แล้วก็ตัวชี้วัดค่ะ จะเห็นว่าคำว่าตัวชี้วัดจะมีลักษณะของลูกศรนะคะ ก็สามารถคลิกที่ลูกศรได้ เมื่อคลิกที่ลูกศรเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะปรากฏข้อความที่เราซ่อนไว้อยู่ค่ะ ปุ่มถัดมาค่ะก็คือปุ่มสารบัญนะคะ ในปุ่มสารบัญค่ะ ลองคลิกที่สารบัญดูนะคะ มันก็จะขึ้นข้อความค่ะ เป็นลักษณะของหัวข้อ จะเห็นได้ว่าจะขึ้นมาทุกหัวข้อที่เราเขียนข้อความไว้นะคะ อย่างเช่นค่ะ ด้านบนค่ะก็คือศึกษา ก็จะมีบล็อกของศึกษาออกแบบคำนึงนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีค่ะ สองข้อความนี้ ดังนั้นนะคะในส่วนของสารบัญนั้นนะคะ หากเรา ไม่อยากจะได้หัวข้อ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตรงคำว่าศึกษาวิเคราะห์นี้ค่ะ เป็นข้อความก็จะมีสัญลักษณ์ของตานะคะที่เปิดอยู่นะคะ เมื่อเราเอาเมาส์มาคลิกนะคะ ก็จะเห็นข้อความค่ะว่าจะซ่อนได้นะคะ ก็สามารถคลิกได้ เมื่อเราลองดูนะคะ คุณครูก็ลองดูข้อความนะคะ ว่าอะไรที่จะเป็นสารบัญหรือเป็นหัวข้อเรามาดูพรีวิวกันนิดนึงนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะเห็นได้เลยค่ะว่าหัวข้อต่างๆนะคะ จะถูกนำมาเป็นสารบัญ ซึ่งสารบัญตรงนี้ค่ะ ก็แล้วแต่นะคะว่าอยากจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ เพราะบางครั้งนะคะไม่จำเป็นต้องมี ต่อไปนะคะก็คือเมนูภาพหมุนค่ะ ในภาพหมุนนั้นนะคะ ก็คือเป็นเมนูสำหรับการแทรกรูปภาพ เพื่อทำให้เกิดภาพเคลื่อนไหวเองโดยอัตโนมัตินะคะ หรือว่าจะให้มีนักเรียนสามารถคลิกเลือกเป็นเหมือนสไลด์สไลด์ไปได้นะคะ เมื่อเราเข้ามาสู่ในภาพหมุนนะคะ ก็จะให้มีการแทรกรูปภาพ คุณครูกดที่เครื่องหมายบวกค่ะ เลือกคำว่าอัปโหลดรูปภาพนะคะ ถ้าหากมีไฟล์อยู่ที่เครื่องนะคะ เราก็ลองมองหาโฟลเดอร์ของเราที่เก็บไฟล์ไว้นะคะ แล้วก็อาจจะลากคลุมทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ เพื่อให้รูปภาพมาอยู่ในทีเดียวกันเลย ในขณะนี้ก็รอรูปภาพนะคะ โอเคค่ะ เมื่อรูปภาพได้มาหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราลองเอาเมาส์มาชี้ที่รูปภาพนะคะ เราจะพบว่ารูปภาพนั้นจะมีสัญลักษณ์สองสัญลักษณ์นะคะ ก็คือรูปถังขยะ ก็แปลว่านำรูปภาพออก ก็คือสามารถเอาออกได้นะคะ และสัญลักษณ์ที่สองค่ะ ก็คือเป็นการเพิ่มข้อความ ในการเพิ่มข้อความก็มีสองแบบค่ะ ว่าจะเพิ่มข้อความแบบอธิบาย หรือเพิ่มแบบคำบรรยาย อย่างเช่นค่ะ จะขอยกตัวอย่างเพิ่มคำบรรยายนะคะ รูปภาพนี้นะคะ อาจจะเป็นรูปโทรศัพท์มือถือสมัยใหม่นะคะ เราก็พิมพ์ข้อความใต้รูปภาพได้นะคะ เราลองกดตกลงนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งรูปภาพแล้ว ทีนี้เราลองแค่รูปภาพเดียวนะคะ ต่อมานะคะ สัญลักษณ์ข้างบนค่ะ ก็คือเป็นรูปของการตั้งค่า การตั้งค่าในที่นี้ก็คือเป็นการกำหนดค่ะว่าในสไลด์ของรูปภาพนั้นอยากจะให้แสดงแบบไหน อย่างแรกค่ะ คือการแสดงจุด การแสดงจุดตอนนี้ติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ แสดงคำบรรยายภาพ ติ๊กเครื่องหมายถูกก็แสดงว่าอยากจะให้โชว์นะคะ เริ่มต้นอัตโนมัติ ก็หมายถึงว่าสไลด์นี้จะเล่นเองโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ความเร็วในการเปลี่ยนสไลด์ค่ะ ก็คือระดับของการเปลี่ยนสไลด์นั่นเอง ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเลือกทั้งหมดดูก่อนนะคะ เพื่อเห็นความแตกต่างนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง กดที่แทรกแล้วนะคะ ก็จะปรากฏนะคะ รูปภาพนะคะ ในส่วนด้านล่างนี้เดี๋ยวจะให้ดูพรีวิวนะคะ ว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไร เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเห็นค่ะว่าลักษณะที่เราแสดงแบบจุดค่ะ คือส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะมีห้ารูปก็ห้าจุดนะคะ แล้วรูปภาพของเราค่ะ ก็จะเล่นแบบอัตโนมัตินะคะ ส่วนรูปภาพที่เรามีข้อความค่ะ ก็จะมีโชว์ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ โทรศัพท์มือถือสมัยใหม่ก็จะขึ้นมาด้วย ดังนั้นนะคะ ก็สามารถเอาไปใช้ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆได้นะคะ ถ้าหากคุณครูมีเนื้อหาในส่วนของบทเรียนนะคะ ที่เป็นรูปภาพประกอบก็สามารถทำได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เมนูปุ่มค่ะ เมื่อคุณครูคลิกที่เมนูปุ่มนะคะ ปุ่มก็จะสามารถที่จะเป็นลักษณะของการกดปุ่ม แล้วก็เปิดไปยังหน้าเว็บไซต์ใหม่นะคะ หรือในหน้าเพจใหม่ของเรา ก็จะมีข้อความค่ะ มีชื่อกับลิงก์นะคะ ในชื่อสมมุติตัวอย่างนะคะ ใส่เป็นคำว่า Google หลังจากนั้นนะคะ ถ้ากดปุ่มนี้แล้วนะคะ จะต้องลิงก์ไปยังหน้าเว็บไซต์ของ Google คุณครูก็จะต้องทราบ ยู อาร์ แอล ของลิงก์เว็บไซต์นั้นนะคะ ก็พิมพ์ชื่อลิงก์ให้ถูกต้องค่ะ เมื่อถูกต้องนะคะ ตรวจสอบดูเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มแทรกได้เลย เมื่อกดปุ่มแทรกค่ะ จะพบว่าการแก้ไขของปุ่มมีดังนี้ค่ะ อย่างที่หนึ่งค่ะ คือการเติมพื้น เติมพื้นก็คือเป็นสีของปุ่มนั่นเองนะคะ เติมขอบค่ะ เติมขอบก็จะเป็นลักษณะของเส้นขอบอย่างเดียวนะคะ ถ้าหากเอาแค่ข้อความก็คือมันจะไม่มีกล่องเป็นปุ่มเลย มันจะมีแต่ข้อความอย่างเดียวนะคะ คุณครูก็เลือกแบบได้เลย และต่อไปค่ะ ก็จะเป็นในรูปของปุ่มแก้ไขนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะของดินสอ ก็คือสามารถที่จะมาแก้ไขชื่อแล้วก็ลิงก์ได้นะคะ หากมีการพิมพ์ผิดนะคะ ถ้าแก้ไขเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มอัปเดตไปด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าจะลบปุ่มก็กดปุ่มรูปถังขยะได้เลยค่ะ ลองดูตัวอย่างนะคะ อ่า เลื่อนมาเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ปุ่มก็จะอยู่ด้านล่าง ลองคลิกที่ปุ่มค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าปุ่มนี้ค่ะ ก็จะลิงก์มายัง Google นะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะมาดูในส่วนของตัวต่อไปค่ะ ก็คือตัวแบ่ง ตัวแบ่งจะทำหน้าที่ในการที่จะแบ่งเนื้อหาที่มาจากส่วนแต่ละส่วนค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าคลิกที่ตัวแบ่งค่ะ มันก็จะขึ้นที่ขอบเส้นมาให้ โดยถ้าหากคุณครูอยากจะแบ่งตัวส่วนเนื้อหาใดนะคะ ก็สามารถมาคลิกด้านล่างนะคะ แล้วเลือกคำว่าตัวแบ่ง เส้นมันก็จะปรากฏให้ เมื่อเราลองดูตัวอย่างค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีขอบเส้นค่ะ หลังจากข้อความที่เราทำไว้ค่ะ ต่อมาค่ะก็คือในส่วนของ YouTube นะคะ ในส่วนของ YouTube นั้นก็คือจะเป็นสื่อการเรียนการสอนนะคะ ที่มาจากแหล่งอื่นๆ หรือแม้กระทั่งสื่อการเรียนการสอนของคุณครูเองนะคะ มาดูวิธีแรกก่อนเลยนะคะ วิธีแรกก็คือการค้นหาวิดีโอค่ะ คุณครูก็สามารถที่จะ search นะคะ วิดีโอที่คุณครูต้องการได้เลยนะคะ เมื่อพิมพ์ชื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็กดปุ่มค้นหา ก็สามารถเลือกนะคะวิดีโอที่เกี่ยวข้องของคุณครูได้นะคะ แล้วก็กดที่คำว่าเลือกค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะได้ไฟล์วิดีโอขึ้นมานะคะ ในไฟล์วิดีโอนี้ก็สามารถปรับนะคะขยายขนาดของวิดีโอได้นะคะ หากไม่ต้องการก็สามารถลบได้นะคะ หรือในส่วนของการตั้งค่าก็จะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับปุ่มควบคุมในวิดีโอนะคะ ว่าจะอนุญาตนะคะว่าเป็นลักษณะของสีอะไรหรือว่าจะเปิดเต็มจอหรือไม่นะคะ แล้วก็ในส่วนอันแรกค่ะ ก็คือจะเป็นการเปิดในแท็บใหม่ ก็คือเหมือนกับดูวิดีโอ YouTube ของคุณครูเองนะคะว่าที่ถูกลิงก์นะคะเป็นลิงก์อะไรหรือว่าใครเป็นคนทำนะคะ ช่อง Channel อะไรเป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะก็คือในส่วนของปฏิทินค่ะ ปฏิทินจะทำหน้าที่อย่างเช่น คุณครูมีกิจกรรมนะคะ อย่างเช่น บทเรียนนี้อยากจะสอนนะคะ ตามปฏิทินตามเวลาอย่างไรนะคะ คุณครูก็สามารถเลือกที่ปฏิทินได้เลยนะคะ เมื่อเลือกปฏิทินนะคะ ก็จะมีการสอบถามค่ะว่าปฏิทินนี้นะคะ อยู่ในชื่ออีเมลอะไร เพราะว่ามันจะผูกกับอีเมลของคุณครูเองค่ะ ดังนั้นคลิกเลือกนะคะ อีเมลของคุณครูเลยค่ะ หลังจากนั้นมากดที่ปุ่มแทรกค่ะ เราก็จะได้หน้าจอปฏิทินขึ้นมาแล้วนะคะ ในการแสดงผลปฏิทินบนเว็บไซต์ค่ะ นักเรียนของคุณครูค่ะ ก็สามารถที่จะสามารถเลือกแบบเดือนหรือแบบสัปดาห์ได้ แต่ณตอนนี้จะแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ วิธีการเพิ่มข้อมูลในปฏิทินนะคะ ก็คือคุณครูจะต้องไปทำใน Google Calendar ค่ะ การทำ Google Calendar นั้นคุณครูก็จะต้องไปที่ในส่วนของ Gmail ก่อนนะคะ แล้วก็ไปในแอปของ Google ค่ะ เลื่อนลงมาค่ะ จะเห็นคำว่าปฏิทินอยู่ค่ะ คลิกที่ปฏิทินได้เลย ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าหากคุณครูต้องการที่จะเพิ่มข้อมูลในปฏิทินค่ะ ให้กดปุ่มว่าสร้าง หลังจากนั้นนะคะ ก็เพิ่มหัวข้อค่ะ อย่างเช่นนะคะว่าเรียนบทเรียนออนไลน์ เรียนบทเรียนที่หนึ่งแล้วกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็สามารถที่จะแก้ไขเป็นเวลานะคะ วันที่ได้ อย่างเช่นค่ะ ในเรียนบทเรียนออนไลน์บทที่หนึ่งนะคะ ก็จะเรียนวันที่สาม นะคะ ก็คลิกไปเลยนะคะ แล้วก็สามารถเลือกช่วงเวลาได้นะคะ สมมุติเอาเป็นบ่ายสามนี่แหละค่ะ ถึงสี่โมง เพิ่มผู้เข้าร่วมก็หมายถึงว่าจะมีใครนะคะ ที่เป็นผู้เข้าร่วมกับเราได้บ้างนะคะ ก็สามารถแอดเป็นชื่อของอีเมลของคุณคนนั้นได้เลย นะคะ สถานที่หรือเพิ่มคำอธิบายนะคะ ก็ตาม ข้อความได้เลยนะคะ ถ้าเพิ่มคำอธิบายก็คือ เรียนแล้วทำแบบฝึกหัดนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้คลิกบันทึกค่ะ เมื่อคลิกบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปดูที่หน้า site ของคุณครูค่ะ เมื่อคุณครูนะคะ ได้วาง site เรียบร้อยแล้ว ลองดูที่ preview นิดนึงค่ะ เราจะมาดูในส่วนของปฏิทินนะคะ การแสดงปฏิทินก็จะแสดงดังนี้ค่ะ ถ้าหากเป็นลักษณะของขออนุญาตเป็นแบบขนาดใหญ่นะคะ ก็จะเห็นเป็นลายแผนงานค่ะ แผนงานก็จะบอกเลยค่ะว่าวันที่เท่าไหร่นะคะทำอะไรบ้าง แล้วก็ถ้าเป็นแบบสัปดาห์ ก็จะเห็นเป็นลักษณะของสัปดาห์นั้น ถ้าเป็นเดือนนะคะ ก็เป็นเดือนนั้น เราก็เลือกเป็นเดือนพฤษภาคมได้เลยค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าในแต่ละวันนะคะ ที่เราลงใน Google Calendar ไว้ก็จะมาปรากฏตรงนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือในเรื่องของแผนที่ค่ะ แผนที่ก็เป็นการป้อนตำแหน่งที่อยู่นะคะ อย่างเช่น ในรายวิชาของคุณครูค่ะ อยากจะให้มีแผนที่นะคะ ใน เนื้อหาบทเรียนนะคะ คุณครูก็สามารถป้อนตำแหน่งนะคะได้ หรืออาจจะเป็นที่อยู่ของโรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลย ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นค่ะ พิมพ์คำว่าโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสองลงไปค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะมีแผนที่ตรงนั้นปรากฏอยู่ แล้วก็เลือกปุ่มเลือกค่ะ ก็จะแสดงแผนที่ทั้งหมดนะคะ ต่อมาค่ะ ในส่วนของเอกสารสไลด์แล้วก็ชีตนะคะ เอกสารก็คือจะเป็นเอกสารที่เป็นพวก Word ต่างๆนะคะ ที่คุณครูได้อัพเอกสารขึ้นมา ดังนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารอะไรก็ตามนะคะ อย่างที่บอกค่ะ คุณครูจะต้องอัพขึ้นมาอยู่ใน Google Drive ทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเอกสารนั้นเราจะไม่สามารถที่จะเลือกจากเครื่องคอมพิวเตอร์ได้นะคะ เพราะว่ามันจะต้องเลือกผ่าน Drive เท่านั้นนะคะ แล้วก็ชีตก็จะเป็นลักษณะของ Excel นะคะ เป็นตาราง แล้วก็สไลด์นะคะ ก็จะเป็นแบบ PowerPoint นะคะ ก็สามารถคลิกเลือกได้เลย ยกตัวอย่างเอาเป็นแบบ PowerPoint นะคะ แทรกเข้ามาค่ะ เนื้อหาของคุณครูค่ะ ก็จะมาปรากฏตรงนี้นะคะ ก็สามารถขยายปรับแต่งอะไรได้เหมือนเดิม ต่อมาค่ะ ฟอร์มนะคะ ฟอร์มก็คือเป็นสิ่งที่คุณครูได้ออกแบบฟอร์มเพื่อให้มีการกรอกข้อมูลผ่านเว็บไซต์ได้ แต่ณตรงนี้ยังไม่มีนะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปลองดูในฟอร์มกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในเนื้อหานะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการแทรกวัตถุต่างๆนะคะ ก็ไม่น่าจะยากเกินไปนะคะ คุณครูก็น่าจะลองทำดูนะคะ แล้วก็ลองปรับตกแต่งนะคะ เว็บไซต์ของคุณครูในหน้าแรกนะคะ ให้สวยงามค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ